สวัสดีครับ วันนี้ กำลังจะไปนอนที่ อุทยานแห่งชาติ ภูหินร่องกล้า ตอนนี้กำลังอยู่ทางขึ้นภูทับเบิกนะครับ ดูนะครับ นี่นะครับ ทางขึ้นภูทับเบิก กำลังจะขึ้นทางขึ้นภูทับเบิกนะครับ รอดูนะครับ ติดตามชมเส้นทางนะครับผมขอบคุณครับ
มองไม่เห็นเลยครับ ในกล้องเห็นนะแต่ว่าตอนขับเนี่ยโอ้โหมองแบบโคตรยากเลยอะ จริง ไม่ค่อยเห็นครับหมอกตลอดทาง สวยครับในอุทยาน แห่งชาติ ภูหินร่องกล้า อากาศเย็นสดชื่นครับเจอฝนด้วยขับมาเจอฝน พอขึ้นปุ๊บเจอฝนปั๊บเลย
ตอนนี้ถึงแล้วนะครับ อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้า ข้างหลังคือ จุดบริการนักท่องเที่ยวนะครับ แล้วก็ตอนนี้จะพาดูป้ายอุณหภูมินะครับ ว่า เท่าไหร่ ยังไง ก็ดูนะครับ นี่นะครับ อุทยานภูหินร่องกล้า ตอนนี้อุณหภูมิ 20 องศาครับ เวลา บ่าย 3:48นะครับ บ่าย 3 15:48ครับ 20 องศาครับ รอบๆบริเวณนะครับ ฝนตกหน่อยนิดๆหน่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็จะพาเจ้าแดงมา กางเต็นท์นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปดูกันที่กางเต็นท์ต่อนะครับ ตอนนี้กางเต็นท์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ตอนนี้ก็เริ่มทำกับข้าวกิน ดูครับ แม่ครัวทำอะไรกิน ทำอะไรคะ
ฮอทดอกค่ะทำฮอทดอกค่ะ จะทำชาบูค่ะ
เดี๋ยวทำชาบูนะครับ แต่ตอนนี้ดูบรรยากาศ การกางเต็นท์นะครับ นี่ กางเต็นท์กางทาร์ปดัดแปลง DIY เอาเองครับ เต็นท์รถเสร็จเรียบร้อย ก็นอนแบบนี้คนเยอะมากนะครับวันนี้ ก็ดูเอานะครับ ล้อมรอบด้วย บรรยากาศ หมอกลงนิดๆหน่อยๆฝนลงเม็ดฝนตกฝนลงเม็ด นะครับ สวัสดีครับ วันนี้วันที่2นะครับผม พอดีว่าเมื่อ เช้าเมื่อคืนฝนตกหนักทั้งคืนเลยครับ ก็เลยต้อง ไม่ได้ถ่าย พอตอนนี้ก็ยังไม่หยุดเลยครับ ก็เลยเก็บเต็นท์เก็บอะไรจะไปต่อที่ภูทับเบิกนะครับ ก็บรรยากาศก็ฝนตกประมาณนี้ครับ ดูได้เลยครับ หมอกทั้งหมอกทั้ง ฝนตลอดทางครับ ก็เลยต้อง เก็บเต็นท์ไว ก่อนครับ ดูครับ ข้างหน้าหมอกจัดมากมองบางทีมองเห็นทางยากมาก ก็เลย ต้องรีบเก็บเต็นท์ก่อนเพราะว่าฝนตกแล้วก็ไม่ได้ถ่ายตอนเก็บเต็นท์นะครับฝนตกหนักก็เลยเก็บเต็นท์อาบน้ำอะไรเสร็จ ก็ออกเดินทางไปหาอะไรกินก่อนครับโอเคครับเดี๋ยวไปเจอกันที่ภูทับเบิกนะครับ สวัสดีครับตอนนี้เราอยู่ที่ ภูทับเบิกยอดดอยภูทับเบิกนะครับ ลมแรงมาก อากาศเย็นลมแรง บรรยากาศน่าตั้งแคมป์มากไหม มันก็น่าอยู่ครับ แต่ตอนนี้ลมแรง เย็นมาก กำลังจะเดินขึ้นไปอยู่ อุณหภูมิ เช็คอุณหภูมินะครับ
หนาวมากค่ะ ควันออกปากค่ะ
<laughs>
หนาวเย็นมากค่ะ ยิ่งกว่าหน้าหนาวเลยค่ะ สวยงามมากค่ะ
โอ้ตอนนี้กำลังเดิน ก็ไม่รู้ เหนื่อยทั้งเหนื่อยทั้งหนาว
หนาวเย็นมาก
บรรยากาศนะครับหน้าฝน ภูทับเบิกหน้าฝนก็จะ เละๆหน่อย
ที่มันเอง
อะไร <laughs> มีคนเหนื่อย ดูนะครับเนี่ยบรรยากาศนะครับ โอ้ ข้างบนนี้มีหมอกแล้ว
ได้วีสอง วีสองนี่
เดี๋ยวนี้แตะหมอกไปแตะหมอกเลยเนาะ วันนี้ สามครั้งยังไปแตะหมอกครับ ถึงแล้ว ภูทับเบิก นี่นะครับภูทับเบิกนะครับ มาพิชิตแล้วภูทับเบิก ไม่รู้ว่าอุณหภูมิเท่าไหร่ ทั้งฝนตกด้วย ทั้งเย็น ยังตัดสินใจอยู่ครับว่าจะ นอนหรือไม่นอนที่นี่คืนนี้ นี่นะครับ อุณหภูมินะครับ อุณหภูมิตอนนี้เวลา 20 องศา
ยังไงอุณหภูมิมาแล้ว
เห็นแล้ว 20 องศา นี่นะครับ
หนาวจะตายประมาณ20
วิวบรรยากาศนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับ มาเดินตอนกลางคืน
ถนนคนเดินเชียงคานค่ะ
มาอยู่ถนนคนเดินเชียงคานนะครับ
คนเยอะมากค่ะ วันนี้วันศุกร์ที่ 11
กำลัง เดินนะครับ วันนี้กางเต็นท์นะครับ วันนี้กางเต็นท์
บอกวันด้วย ศุกร์ที่ 11 นะคะ กรกฎานะคะ
โอเคครับ
หันไปมีเพลงด้วยนะ
ยังไงก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ตอนนี้กำลังจะถึงใกล้ถึงถนนคนเดินเชียงคานนะครับ รถเยอะมาก แล้วก็จะมี ลานวิถีเชียงคาน สองกาลเวลา ครบรอบ 72 พรรษานะครับ ก็จะมีดนตรีสดให้ฟังนะครับ วันนี้วันหยุดยาวครับ เรามาติดตามดูกันได้นะครับว่า ถนนคนเดินเชียงคานตอนนี้ ณเวลานี้ เป็นยังไงบ้าง ติดตามดูครับ
ตลาดงานนะคะ
ตอนนี้ถึงถนนคนเดินเชียงคานแล้วครับ ก็จะเริ่มเดิน ก็มีการเต้นอีตาโขนโชว์นะครับ ครับ โอเค ก็ดูแต่ละร้านไป ว่าเป็นยังไง นี่ ให้ดูวิว คนเดินเยอะมาก
ยังไม่กินกุ้งเหรอ กุ้งย่างไม่กินเหรอ ผัดไทย
ผัดไทยเหลียวแล ซิกเนเจอร์
ต้องกินแถวนี้แตรงนั้นนู่นกันตรงนั้น เขาให้กินก่อน มันเหมือนจีน
ดูคนครับ เยอะ มากมาก อันนี้ร้านบัวลอยนะครับ
เจ้าดัง
เจ้าดังในเชียงคาน บัวลอย โลดเลย
ต้องรับบัตรคิวนะคะ
ต้องรับบัตรคิวนะครับ อันนี้ก็จะอยู่ใกล้ๆกับสุเนตา เป็นโรงแรมสุเนตา สไตล์คลาสสิก
ส้มตำลืมผัวด้วย
แล้วก็ตำลืมผัว กินแล้วลืมผัวแน่ครับ
เสน่ห์เลย
กินอะไรครับ
ฮันนี่เลมอนค่ะ เย็นหนึ่งค่ะ
เป็น เลมอนน้ำผึ้งโซดาไม่โซดาดีครับ
ไม่โซดาค่ะ
ไม่โซดานะครับ
น่าทานมากค่ะ น่าทานมากค่ะเลมอนลูกใหญ่มาก ฮันนี่เลมอนนะคะ อะไรคะ
45 บาทครับผม เป็นโซดาไม่โซดาดี ลูกค้าก็ไม่โซดานะครับ
ร้อนมาก
<laughs> ลูกใหญ่
อร่อยมาก
ลองชิม
เปรี้ยวซ่าหวานชื่นใจค่ะ
นี่ครับ ตอนนี้ถึง ทางเข้าอุทยานแห่งชาติภูเรือนะครับ จังหวัดเลย เราก็ลงมาจากเชียงคานแล้วก็จะเข้ามาทาง ด่านซ้าย เส้นทางด่านซ้ายแล้วเข้าอุทยานแห่งชาติภูเรือนะครับ เราก็มาดูเส้นทางกันต่อได้เลยนะครับ ตอนนี้อยู่ประตูทางเข้านะครับ อุทยานแห่งชาติภูเรือนะครับ ก็เดี๋ยวเตรียมตัวรอจ่ายเงิน ค่าเข้าอุทยานก่อนนะครับ
ถ่ายรูป ถ่ายรูปด้วย30ทำไม110 บาทวะค่ารถด้วยเหรอ อ๋อรถ30คน40อุทยานก็แพงเหมือนกันนะไม่ใช่
นี่นะครับ
ว้าว
อุทยานแห่งชาติภูเรือ ได้มาสักที เป็นไงบ้าง ลุงเก๋
สวยมากค่ะ เราจะไปกางเต็นท์กันนะคะอากาศดีมากค่ะเจอน้องฝนหน่อยๆนะคะ
โอเคครับ เดี๋ยวจุดต่อไปก็จะถึงที่จุดกางเต็นท์จุดบริการท่องเที่ยวแล้วยังไงเดี๋ยวจะให้ดูอีกทีนึงนะครับ ตอนนี้นะครับจะให้ดูเส้นทางขึ้นของอุทยานแห่งชาติภูเรือนะครับ ว่า ตั้งแต่จุด ด่านเก็บเงินด่านแรกนะครับ จนถึง จุดกางเต็นท์นะครับ ก็ทางค่อนข้าง จะขรุขระหน่อยนะครับ ก็ต้องขับให้ระมัดระวังนะครับผม แล้วก็ทาง ก็พอ รถสวนได้ครับรถสวนกันได้ แต่ก็อย่าขับเร็วอย่าขับอะไรนะครับ ก็ให้ดูเส้นทางไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้อากาศก็สดชื่นอยู่นะครับ ก็ขึ้นเขานิดๆหน่อยๆ เราก็จะไปตรงจุดกางเต็นท์นะครับ อันนี้ที่ทำการอุทยานแห่งชาตินะครับ ก็ขึ้นไปก่อนนะครับ ยอดภูเรือไปทางยอดภูเรือนะครับ แล้วเขาบอกว่าจะไปศูนย์บริการท่องเที่ยว ตรงที่จุดกางเต็นท์อีกทีหนึ่งนะครับ ก็ให้ดูเส้นทางไปเรื่อยๆครับ200 เมตรนะครับศูนย์บริการท่องเที่ยว ตอนนี้นะครับก็จะไปจนถึง ศูนย์บริการท่องเที่ยวก่อนนะครับ
จึงเอาไปปั๊ม
ตอนนี้ ถึงจุดศูนย์บริการท่องเที่ยวแล้วครับเดี๋ยวหาที่จอดรถก่อนนะครับ แล้วก็จะไปปั๊มตา มีทั้งร้านค้าสวัสดิการ
มีร้านค้าด้วยค่ะมีนะที่เต็งซื้อมียามาก่อน
ก็ตอนนี้ออกจากจุดบริการท่องเที่ยวที่1นะครับกำลังจะไปจุดบริการท่องเที่ยวที่2นะครับ เพื่อที่ไปกางเต็นท์อีกจุดหนึ่งนะครับ ก็มาเอาลายเซ็นอุทยานแห่งชาติเรียบร้อยแล้ว แต่ข้างบนเขาบอกว่าไม่ทราบว่าข้างบนจะเป็นลายเซ็นสัตว์หรือเปล่า ก็เลยมาเซ็นข้างจุดบริการที่1ก่อน มาดูเส้นทางกันต่อนะครับ ครับ ตอนนี้ก็อยู่ จุดกลางเต็นท์อุทยานแห่งชาติภูเรือแล้วนะครับ ก็ กางเต็นท์ตอนนี้กางเต็นท์เสร็จเรียบร้อยแล้ว ดูบรรยากาศกลางเต็นท์นะครับ ตอนนี้เป็นจุดแคมป์คาร์ นะครับ วิว สวยมาก ก็บรรยากาศดีมาก ก็ อาจจะมีฝนนิดๆหน่อยๆ ดูวิวได้นะครับ ตอนนี้ครับวิวรอบๆ ตอนนี้ก็ต่างนะครับ ตรงนี้ก็จะมีร้านกาแฟนะครับ มีร้านกาแฟห้องน้ำอยู่ด้านบนนะครับ เดี๋ยวเราก็ เตรียมตัวทำอะไรกินเวลานี้นะครับ ตอนนี้ก็เริ่มเย็นแล้วนะครับ บรรยากาศสวยงาม อากาศเย็นไหมครับบุ้งกี่ อากาศเย็นไหม
อากาศเย็นสบายมากค่ะ น่านอนมากค่ะ
โอเคครับ น่านอนนะครับ ก็ เดี๋ยว ทำกับข้าวก่อนนะครับ เตรียมทำกับข้าว เตรียมอุปกรณ์ก่อนนะครับ อันนี้ห้องน้ำนะครับ อุทยานแห่งชาติภูเรือนะครับ เดินขึ้นมานิดนึงก็จะเป็นห้องน้ำหญิงนะครับ ห้องน้ำหญิง อ่างล้างจาน ที่ล้างจานมีครบนะครับ แล้วก็ห้องน้ำชายนะครับ มีห้องน้ำเยอะครับ ห้องน้ำชาย ห้องน้ำหญิง อันนี้ห้องน้ำชายนะครับ ก็จะมี โหนั่ง มีห้องอาบน้ำ ที่อาบน้ำ นะครับเยอะนะครับห้องน้ำเยอะมาก แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็น นั่งยองนะครับมีที่อาบน้ำด้วย มีทั้งนั่งยอง โอเคครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้ก็เริ่มทำกับข้าวกินแล้วนะครับ ตอนนี้เราทำอะไรกินบ้าง
Pork chop หมู ทอดนะคะ หมู pork chop ทอดอร่อยมาก
นี่นะครับ หมู pork chop ทอดนะครับ
อร่อยมากค่ะ
หมู pork chop นะครับ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็น
เยิ้มๆมันๆ <laughs> อ้วนๆ
ชาบูครับ ยังไงก็ติดตามต่อไปนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มทำกับข้าวกินก่อนนะครับ อยู่เต็นท์หลังรถนะครับ ก็อากาศก็เย็นนะครับ เย็นอยู่นะครับ โอเคครับ ขณะนี้เวลา6 โมงเย็นนะครับ ก็ หมอกเริ่มมาครับ ฝั่งนู้นนะครับ ข้างหลังนะครับ ก็ ไม่เห็นอะไรแล้ว เห็นแต่หมอก หมอกกำลังไหลมาเรื่อยๆนะครับ เห็นวิวสวยนะครับ ทางนู้นนะครับ หมอก นี่มีหมอกนะครับ สวยมากครับ สถานที่ตรงนี้ อุทยานแห่งชาติภูเรือนะครับ ดูหมอกกันได้นะครับ นี่นะครับ ตรงนี้จะไม่มีหมอกนะครับ ฝั่งนี้จะมีหมอกเยอะเลยครับ
อากาศตอนกลางคืนนะครับผม
พี่น้อย
ก็อากาศเย็นไหมครับ
เย็นค่ะหนาว หนาวมากค่ะ น้องหมอกมาเพียบเลยค่ะ
นั่งกินอาหารดูหนังไปเรื่อยๆนะครับ อากาศตอนกลางคืน
บริสุทธิ์มากค่ะ
สวยมากครับ มองไม่เห็นหรอกครับ มืดตึ๊บเลยครับ
<laughs>
เงียบสนิท
หมอกสวยมากค่ะ บริสุทธิ์มาก สดชื่นค่ะ
อากาศสดชื่นนะครับ ยังไงก็ ถ้าใครมานะครับ ก็มาตรงนี้ได้นะครับ อุทยานแห่งชาติภูเรือนะครับ อากาศเย็นสดชื่น แล้วก็ เงียบดีนะครับ ก็ดูหนังเบาๆครับ เงียบๆครับผม อยู่ใน
Good night นะคะ Good night ค่ะ
ใต้แสงตะเกียงนะครับ Good night นะครับ เจอกันพรุ่งนี้นะครับผม พรุ่งนี้จะพาไปดูน้ำตกครับผม สวัสดีเช้าวันใหม่ครับผม วันนี้ก็เก็บเต็นท์อะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ เลยมาเดินเล่น น้ำตกหินสามชั้นกันก่อนนะครับ ว่าจะเป็นยังไงระยะทางแค่300 เมตรนะครับ ก็ตอนนี้กำลัง เริ่มเดินนะครับผม เราไปดูกันครับว่าน้ำตกหินสามชั้นสวยไหม ตอนนี้กำลังพาเดินไปดูน้ำตกหินสามชั้นนะครับ300 เมตร
ไปกันเลย
ว่าจะเหนื่อยหรือเปล่า ไปกันเลย
ทำไมสวย
นี่นะครับ การบอกนะครับผมน้ำตกหินสามชั้นลึก 1.2 เมตรนะครับ สถานการณ์ตอนนี้ปลอดภัยนะครับ เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยชื่อนะครับ มีเบอร์นะครับผมจะได้รู้นะครับ มีผู้สาวเดินนำไปแล้ว เราไปดูกันนะครับ น้ำตกหินสามชั้น จะสวยไหม ตอนนี้ก็ถึงน้ำตกแก่งสามชั้นเรียบร้อยแล้วนะครับผม เป็นไงบ้างครับ
สวยมากค่ะเดี๋ยวด้วยค่ะ สวยมากค่ะ
<laughs> ดูนะครับ นี่นะครับ น้ำตกแก่งสามชั้นครับ เดี๋ยวพาเดินไปดูนะครับ นี่นะครับ น้ำตกแก่งสามชั้น สวยไหมครับ จริงๆก็ลงเล่นน้ำได้นะครับ ลงเล่นน้ำได้ น้ำตก สวยงาม ให้ดูบรรยากาศรีวิวนะครับ ดูทางน้ำไหลครับ ตอนนี้ก็เที่ยวจนครบหมดแล้ว ทุกที่ มีคนเหนื่อย เหนื่อยมาก <laughs> ก็
สนุกค่ะ
หยุด4 วันนี้นะครับ นอน3 คืน3 ที่ก็เป็น คืนแรกก็ภูหินร่องกล้านะครับ คืนที่2ก็จะเป็นเชียงคาน คืนที่3ก็อุทยานแห่งชาติภูเรือนะครับ ก็ คลิปนี้ก็น่าจะจบประมาณนี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณที่ตามชมครับ